Winner Study.
เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าชนชาวไทยของเราเนี่ยมาจากไหน เกิดขึ้นได้ยังไง บรรพบุรุษของเราเป็นใครมาจากไหน มีภาพยนตร์ย้อนประวัติศาสตร์มากมายให้เราได้ดูครับ แต่ทำไมก็ยังงงว่าคืออะไร วันนี้เราจะมาถึงบางอ้อไปด้วยกันเลยนะครับ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชนชาติไทย หลายคนทราบเพียงว่าเรามีจุดเริ่มต้นในสมัยอาณาจักรกรุงสุโขทัยหรือราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด แต่จริงๆ ความเป็นมาของชนชาวไทยมีมานานกว่านั้นอีกนะครับ ประวัติศาสตร์ไทยก่อนอาณาจักรสุโขทัยถูกค้นพบจากนักโบราณคดีหลายกลุ่ม ที่มีการขุดพบเครื่องมือหินกระเทาะ ที่เป็นหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์โบราณ ที่ย้อนอายุได้ไกลถึง ห้าแสน ปีกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวันเวลาผ่านไปคนโบราณเริ่มมีการเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการหาของป่า ล่าสัตว์ มาเป็นการทำเกษตรกรรม ชุมชนที่มีก็ขยายตัวใหญ่ขึ้น กลายเป็นเมืองเป็นอาณาจักรตามมา จากบันทึกทางราชการของจีน และบันทึกของพระภิกษุจีน ในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบสอง บ่งชี้ว่าในขณะนั้นมีอาณาจักรก่อตั้งขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรทวารวดี เจละ ละโว ฟูนัน ขอม หรือแม้แต่ทางตอนใต้ก็มีอาณาจักรลังกาวีด้วยนะ ว่ากันว่าที่มาของชนชาวไทยมีหลายความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการอพยพมาจากทางตอนใต้ของจีนบ้าง มาจากคาบสมุทรมาลายูบ้าง หรือแม้กระทั่งเชื่อว่าถิ่นที่อยู่ในปัจจุบันของชาวไทย เป็นถิ่นนี้อยู่แต่เดิมแล้ว เพียงแค่มีชนชาวไทยหลากหลายเชื้อชาติที่อยู่ปะปนกัน โดยรับเอาวัฒนธรรมมากมายมาดัดแปลง จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของตนมาจนถึงปัจจุบันครับ พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมือง ทั้งสองพระองค์มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้อง ร่วมกันสู้รบจนชนะขอม แล้วประกาศอิสรภาพจากการเป็นเมืองขึ้นของขอม ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง แล้วสถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวขึ้น เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย มีพระนามใหม่ว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต โดยมีกรุงสุโขทัยใกล้ลุ่มแม่น้ำยมน่านเป็นราชธานี เมื่อครั้งจะสถาปนาพ่อขุนผาเมืองขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ก็ปฏิเสธการขึ้นครองราชย์ อันเนื่องมาจากพระองค์มีเครือญาติเป็นกษัตริย์กัมพูชา ในช่วงของการปกครองของพ่อขุนศรีอินทราทิต พระองค์ทรงดูแลราชอาณาจักร และบำรุงราษฎรเป็นอย่างดี ต่อมาในสมัยของพระยาลิไทย หรือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระองค์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงทำนุบำรุงศาสนามากที่สุด เนื่องจากสมัยนั้นมีการสร้างวัดต่างๆมากมาย รวมทั้งยังมีการนำคณะสงฆ์ออกเผยแผ่ศาสนา เพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น และพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายในฐานะรัฐอิสระของสุโขทัยคือพระมหาธรรมราชาที่สี่หรือบรมปาลครับกรุงสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกคือพระมหากษัตริย์เป็นเสมือนพ่อที่คอยดูแลให้ความเป็นธรรมและคอยสั่งสอนประชาชน สมัยนั้นแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสี่เขตคือเมืองหลวงได้แก่เมืองสุโขทัยเป็นที่ประทับของกษัตริย์และเป็นศูนย์กลางในการบริหารบ้านเมือง เมืองลูกหลวงหรือหัวเมืองชั้นในเป็นเมืองที่กษัตริย์จะทรงแต่งตั้งพระโอรสหรือพระบรมวงศานุวงศ์ไปปกครอง เมืองพระยามหานครหรือหัวเมืองชั้นนอกอยู่ไกลจากเมืองหลวงมีข้าราชการผู้ใหญ่ปกครอง และเมืองประเทศราชจะอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงกว่าหัวเมืองชั้นนอกมากโดยมากยึดครองได้จากการรบในสงครามเป็นเมืองที่ต้องส่งเครื่องบรรณาการเข้าเมืองหลวงทุกๆสามปีในสมัยนั้นประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธแต่มีบางส่วนที่เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์กรุงสุโขทัยมีความสัมพันธ์กับมอญฉันเครือญาติ มีความสัมพันธ์กับจีนด้านการค้าและมีความสัมพันธ์กับศรีลังกาด้านพระพุทธศาสนาครับก่อนการล่มสลายของอาณาจักรกรุงสุโขทัยอาณาจักรได้ถูกแบ่งส่วนออกเป็นหลายๆส่วนโดยเฉพาะส่วนของอาณาจักรอยุธยาและอาณาจักรล้านนาจนในที่สุดอาณาจักรทั้งหมดก็ถูกรวมศูนย์เข้าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยาแห่งอาณาจักรอยุธยาครับและตรงนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะครับเพราะพี่จุฬาเน้นให้ออกสอบบ่อย ว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้กรุงสุโขทัยเสื่อมอำนาจเกิดจากความแตกแยกภายในทั้งการแย่งชิงราชสมบัติเมืองหลวงไม่สามารถควบคุมหัวเมืองต่างๆได้เพราะแต่ละหัวเมืองพยายามแยกตัวเป็นอิสระรวมทั้งหัวเมืองบางส่วนย้ายไปร่วมกับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ทำให้กรุงศรีอยุธยามีอำนาจมากขึ้นครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งสิ้นสามสิบสามพระองค์ยาวนานถึงสี่ร้อยสิบเจ็ดปี โดยมาจากห้าราชวงศ์คือ หนึ่ง ราชวงศ์อู่ทอง สอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สาม ราชวงศ์สุโขทัย สี่ ราชวงศ์ปราสาททอง และ ห้า ราชวงศ์บ้านพลูหลวง การปกครองในสมัยนั้นแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือการปกครองส่วนกลางมีการปกครองแบบจตุสดมคือการปกครองแบบกรมเวียงที่คอยดูแลทุกสุขของราษฎรกรมวังพิจารณาคดีความของราษฎรกรมคลังคอยเก็บภาษีอากรติดต่อการค้ากับต่างประเทศและกรมนาคอยดูแลที่ดินไร่นาเสบียงต่างๆ และการปกครองส่วนภูมิภาคแบ่งออกเป็นสามส่วนคือหัวเมืองชั้นใน ประกอบด้วยเมืองหลวงและเมืองลูกหลวง หัวเมืองชั้นนอก คือหัวเมืองใหญ่ๆถัดจากหัวเมืองชั้นใน และเมืองประเทศราชคือเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาครับ มาในสมัยของพระบรมไตรโลกนาถได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองส่วนกลางออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายสมุหกลาโหมหรือฝ่ายทหารและฝ่ายสมุหนายกหรือฝ่ายพลเรือนและเปลี่ยนชื่อกรมเวียงเป็นนครบาลมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองกรมวังเปลี่ยนเป็นธรรมาธิกรดูแลงานราชสำนักและตัดสินคดีความ กรมคลังเปลี่ยนเป็นโกษาธิบดีทำหน้าที่เก็บภาษีอากรติดต่อการค้ากับต่างประเทศและกรมนาเปลี่ยนเป็นเกษตราธิการทำหน้าที่ดูแลการเกษตรเก็บเสบียงเผื่อใช้ในอนาคตเข้าสู่สมัยของสมเด็จพระเพทราชาคือช่วงอยุธยาตอนปลายได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกครั้งหนึ่งคือสมุหกลาโหมเปลี่ยนมาควบคุมดูแลทหารและพลเรือนแถบหัวเมืองฝ่ายใต้ สมุหนายกเปลี่ยนมาดูแลทหารและพลเรือนแถบหัวเมืองฝ่ายเหนือ แต่การปกครองในส่วนของภูมิภาคก็ยังใช้แบบเดียวกันกับสมัยของพระบรมไตรโลกนาถเช่นเดิมอยู่ครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยามีการแบ่งชนชั้นทางสังคมออกเป็นห้าชนชั้นคือชนชั้นพระมหากษัตริย์ชนชั้นเจ้านายชนชั้นขุนนางชนชั้นไพร่และชนชั้นทาสครับ ว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาเสื่อมอำนาจคือการแย่งชิงราชสมบัติและทหารในสมัยนั้นขาดความรู้ความสามารถแต่ความสามัคคีขุนนางและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ขัดแย้งกันและยังมีพระยาจักรีเป็นไส้ศึกกรุงศรีอยุธยาจึงเสียกรุงถึงสองครั้งสองคราให้กับพม่าทำให้ไทยตกเป็นเมืองขึ้นกว่าสิบห้าปีจนเข้าสู่ช่วงสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่พระองค์ได้เข้ามาสู้รบและกอบกู้เอกราชไว้ได้ในที่สุดครับต่อมาในสมัยพระนารายณ์มหาราชหรือสมเด็จพระรามาธิบดีมีความโดดเด่นในเรื่องการติดต่อกับต่างประเทศมากขึ้นกรุงศรีอยุธยาเริ่มกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งทั้งความสัมพันธ์กับประเทศจีนด้านการทูตการค้า กับโปรตุเกสด้านศาสนาและความสัมพันธ์กับฮอลันดาหรือประเทศเนเธอร์แลนด์ด้านการค้าครับกษัตริย์พระองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาคือพระเจ้าเอกทัตหรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์พระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเอ็ด ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด กรุงศรีอยุธยาก็ถูกรุกรานหนักจากพม่าและพอถึงเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พม่าได้ยกพลเข้ามาภายในกรุงศรีอยุธยาสำเร็จหลังจากล้อมกรุงอยู่นานบ้านเมืองถูกทำลายอย่างหนักจึงเป็นคราวสิ้นสุดความยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาที่มีมาอย่างยาวนานกว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีนับจากนั้นเป็นต้นมา อืม น่าเสียดายจังเลยนะครับน้องๆ แต่ถึงยังไงชนชาวไทยก็ยังไม่ยอมแพ้นะ เพราะหลังจากสิ้นสุดอาณาจักรของกรุงศรีอยุธยาไม่เท่าไหร่ ชนชาวไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นและเข้าสู่อาณาจักรกรุงธนบุรีในไม่ช้า และมาถึงตรงนี้จำให้แม่นเช่นกันนะครับ เพราะพี่จุฬาเขาเน้นให้ควรต้องจำ สมเด็จพระเจ้าตากสินหรือเรียกอีกพระนามหนึ่งว่าพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์ได้สู้รบและกอบกู้รวบรวมหัวเมืองต่างๆไว้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง ก่อนปราบดาภิเษกตัวเองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีพระองค์แรกและพระองค์เดียว พร้อมย้ายเมืองหลวงจากกรุงศรีอยุธยามาเป็นกรุงธนบุรี เนื่องจากกรุงศรีอยุธยาเสื่อมโทรมจากการเสียกรุงครั้งที่สองเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงครองราชย์ยาวนานถึง สิบห้า ปีครับ ในสมัยนั้นการปกครองยังไม่มีแบบแผนที่ชัดเจนมากนักครับ รวมทั้งระบบเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนัก เนื่องจากมีการสงคราม การก่อกบฏ และการจลาจลมากมาย จึงทำให้กรุงธนบุรีล่มสลายลงในที่สุด หลังจากกรุงธนบุรีล่มสลาย เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้ปราบดาภิเษกตนเอง ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์จักรี และได้เปลี่ยนพระนามเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งครับ และย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงเทพมหานคร เนื่องจากกรุงธนบุรีเป็นเมืองเล็กๆ มีความคับแคบไม่สามารถขยายเมืองออกไปได้อีกแล้ว แต่กรุงเทพเป็นเมืองที่มีแม่น้ำขนาดใหญ่ผ่านกลางเมือง ทำให้ข้าศึกไม่สามารถทอดสะพานข้ามเข้ามาทำการรบตีเมืองได้ จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของสมัยรัตนโกสินทร์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ การปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั้น เป็นการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ คือระบอบการปกครองที่มีกษัตริย์เป็นผู้ปกครอง และมีสิทธิ์ขาดในการบริหารประเทศ ที่มาของกฎหมายทั้งปวงอยู่ที่กษัตริย์ คำสั่ง ความต้องการต่างๆ ล้วนมีผลเป็นกฎหมาย กษัตริย์มีอำนาจในการปกครองแผ่นดินและพลเมืองโดยอิสระ โดยไม่มีกฎหมาย หรือองค์กรตามกฎหมายใดๆจะห้ามปรามได้ เมื่อเข้าสู่ช่วงสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นช่วงของการปฏิรูปการเมือง การปกครอง และสังคมมากมายครับ เนื่องจากในสมัยนั้น ชนชาวไทยได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตก เข้ามาใช้ทั้งการสวมเสื้อเมื่อต้องเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์ มีการให้เสรีภาพแก่ประชาชนในการนับถือศาสนา มีการปฏิรูปการศึกษา และที่สำคัญคือ การเลิกทาสเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครับ จนกระทั่งมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า สมัยพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะอิทธิพลจากการปฏิรูปการศึกษาในช่วงสมัยรัชกาลที่ ห้า ทำให้คนไทยส่วนหนึ่งที่ไปศึกษาต่อที่ประเทศแถบตะวันตกได้รับอิทธิพลแนวคิดทางการเมืองสมัยใหม่ และนำกลับมาเผยแพร่ในประเทศไทย ทำให้คนไทยบางส่วนที่ไม่ได้ไปศึกษาต่อในต่างประเทศ รับอิทธิพลและแนวคิดดังกล่าวด้วย จึงได้กระตุ้นให้เกิดความคิดในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยนั้นครับ หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครอง ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้น ทั้งด้านการศึกษา กฎหมาย การดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพ รวมทั้งการแสดงออกต่างๆ และการได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตกมาใช้ด้วยครับ พอมาถึงตรงนี้ไฮไลท์กันเลยนะครับ พี่จุฬาเน้นให้ออกสอบบ่อยนะครับ ความสัมพันธ์กับต่างประเทศก็มีเพิ่มมากขึ้นกว่ายุคสมัยก่อนๆ อาทิ ความสัมพันธ์กับประเทศจีนในด้านการค้า ความสัมพันธ์กับโปรตุเกส ด้านสัมพันธไมตรีและการค้า และอเมริกา ด้านการค้าและการเผยแพร่ศาสนาเป็นต้นครับ เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกันใช่ไหมล่ะครับ มันทบทวนกันบ่อยๆ เชื่อว่าน้องๆสามารถสอบผ่านหมวดวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยได้อย่างแน่นอนครับ ครั้งต่อไปกลับมาพบกันกับหมวดความรู้เรื่องประวัติศาสตร์สากลกันบ้างนะครับ กับ Winner Short Note อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ